คนท้องมีลักษณะตกขาวแบบนี้ที่ผิดปกติควรที่จะพบคุณหมอ ลักษณะตกขาวในคนท้องนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้อาจจะตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งครรภ์ใหม่ๆจนถึงช่วงใกล้คลอดการตกขาวนี้จะมีมาก แต่ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์การตกขาวก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งมีทั้งแบบที่ปกติในคนท้องแล้วก็แบบที่ผิดปกติ ลักษณะตกขาวที่เป็นปกติในคนท้อง ลักษณะก็จะเป็นมูกใสนะคะ หรือว่าอาจจะสีขาวขุ่นนะคะ คล้ายแป้งเปียก อันนี้คือลักษณะตกขาวที่ปกติ แล้วก็ไม่มีอาการคัน ไม่มีกลิ่นร่วมด้วย แต่ลักษณะตกขาวที่ผิดปกติเนี่ย คุณแม่จะต้องรีบไปพบคุณหมอต้องรีบทำการรักษา ไม่งั้นคุณแม่จะมีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นในระหว่างช่วงตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ลักษณะตกขาวนะคะ ปกติเนี่ยก็อาจจะมีมากมีน้อยนะแล้วแต่คุณแม่แล้วแต่ฮอร์โมนในช่วงที่เรา มีในระหว่างการตั้งครรภ์ คราวนี้เรามาพูดถึงลักษณะตกขาวที่ผิดปกติที่ควรจะพบคุณหมอ ลักษณะตกขาวที่ผิดปกตินะคะ ก็คือมีสีที่เปลี่ยนไปนะ จากเดิมเป็นสีขาวขุ่นสีคล้ายแป้งเปียก พอเริ่มมีสีเหลืองนะ หรือว่าสีเขียว หรือบางคนอาจจะมีสีแดงเลือดปนเล็กๆน้อยๆร่วมด้วย ถ้าหากสีไม่ขาวขุ่นนะคะ ควรที่จะพบคุณหมออาจจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้น ลักษณะผิดปกติที่2นะคะ ก็คือมีอาการคันร่วมด้วยนะคะ คันทั้งอวัยวะเพศด้านในแล้วก็อวัยวะเพศด้านนอก หากมีคันร่วมด้วยเมื่อไหร่เนี่ยติดเชื้อขึ้นมาทันที ข้อที่3นะคะ ก็คือกลิ่นค่ะ มีกลิ่นที่เหม็นนะคะ เหม็นเหมือนนมบูด หรือบางคนติดเชื้อรุนแรงก็เหม็นเหมือนกุ้งเน่าเลยก็มี อันนี้ก็ต้องรีบพบคุณหมอทันที แล้วก็คุณแม่บางคนนะคะ ก็คือตกขาวไม่พอนะคะ มีปัสสาวะแสบ ปัสสาวะขัด หรือปัสสาวะออกมามีเลือดปนร่วมด้วย อย่าชะล่าใจรีบหาหมอนะคะ แล้วก็ลักษณะบางคนตกขาวที่ผิดปกติเนี่ย อาจจะมีอวัยวะเพศบวมแดงร่วมด้วย เกิดจากการติดเชื้อรุนแรง หรือเกิดจากการที่คุณแม่ เกิดการเสียดสี หรือเกิดการเกาเกิดขึ้น หากคุณแม่มีลักษณะดังกล่าวนะ ควรที่จะพบคุณหมอเพื่อที่คุณหมอจะทำการวินิจฉัยว่าเราติดเชื้อชนิดไหน ซึ่งการติดเชื้อในช่องคลอดนะ ก็มีเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อพยาธิ ซึ่งการรักษาแต่ละแบบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ห้ามคุณแม่ซื้อยามารักษาเอง ห้ามคุณแม่ซื้อยามาสอดเอง ถ้ามีอาการผิดปกติแบบที่โค้ชแนะนำเมื่อกี้ก็คือต้องรีบพบคุณหมอทันทีค่ะ วิธีดูแลนะคะ เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการตกขาว แล้วก็มีอาการผิดปกติร่วมด้วย สิ่งแรกก็คือต้องหาคุณหมอรักษา แล้วก็ควรที่จะรักษาเช่นโดยการสอดยานะคะ ทุกๆวันติดต่อกันจนหายขาดดี หรือว่าจนยาหมดนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือห้ามสวนล้างบริเวณช่องคลอดโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำยาหรือใช้น้ำเปล่าของเราสวนล้างเข้าไปในช่องคลอดไม่ต้อง คุณแม่เพียงแค่ล้างภายนอกก็พอ ข้อที่3นะคะก็คือดูแลนะคะสุขภาพสุขวิทยาส่วนบุคคลนะอย่าให้อับชื้น อย่าใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปโดยเฉพาะชุดชั้นในของคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่4นะคะก็คือการทำความสะอาดหลังจากขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะเสร็จทุกครั้งควรที่มีการทำความสะอาดแล้วก็ซักให้แห้งอยู่เสมอ และก็ที่สำคัญที่สุดนะคะคุณแม่ไม่ว่าจะมีตกขาวเกิดขึ้นนะอาจจะปกติหรือผิดปกติก็แล้วแต่ควรดูแลทำความสะอาดนะอวัยวะเพศของตัวเองเนี่ยให้ดี ถ้ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นก็ต้องรักษา หากคุณแม่ชะล่าใจไม่พบคุณหมอไม่ทำการรักษานะคะเชื้อนั้นก็อาจจะเข้าสู่ช่องคลอด แล้วก็เข้าหาทารกในครรภ์ได้ อาจจะก่อให้เกิดนะคุณแม่แท้งเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์อ่อนๆ หรือคุณแม่มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้จากการติดเชื้อภายในช่องคลอดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่ควรที่จะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ไปฝากครรภ์ตามนัด ถ้าเกิดการผิดปกติก็ต้องรักษาตามคำแนะนำของแพทย์นั่นเองค่ะ